สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าในอีกหลากหลายรายการเลยนะครับก่อนอื่นเลยครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่คลิปประจำวันพุธแบบนี้นะครับในทุกๆวันพุธนะครับเราก็จะมีเนื้อหาดีๆนะครับผมที่เกี่ยวกับในเรื่องของขยะรีไซเคิลนะครับมาเล่าให้กับทุกท่านฟังเหมือนเคยนะครับก่อนที่จะไปเล่ากันนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับว่าร้านของเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดนะครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดทุกวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่เวลา8โมงเช้าซื้อของถึงเวลา5โมงครึ่งตอนเย็นนะครับวันนี้นะฮะจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับในเรื่องของกระดาษโดยเฉพาะกระดาษขาวดำกระดาษขาวดำเนี่ย มันคืออะไรแล้วมันสเปคเป็นแบบไหนนะครับแล้วกระดาษจับตัวกระดาษสีที่แยกออกมามันคืออะไรนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่กระดาษเนี่ยค่อนข้างจะเข้ามาในบริษัทเราเนี่ยเยอะมากๆเลยเนาะแล้วเราก็มีโอกาสได้ให้ความรู้ลูกค้าต่างๆรวมถึงแนะนำวิธีการแยกในส่วนของกระดาษขาวดำกับกระดาษสีด้วยอย่างแรกที่อยากพาไปดูจะเป็นในส่วนของพวกกระดาษสีแบบนี้ครับโดยปกติแล้วเนี่ยกระดาษสีคืออะไรแล้วทำไมมันจะต้องแยกจากขาวดำนะครับกระดาษสีนี่คือจะเป็นพวกกระดาษสีแบบนี้รวมไปถึงพวกกล่องใส่วัสดุต่างๆนะครับผมเช่นใส่พวกยาใส่ครีมบรรเทาปวดนะครับพวกกล่องขนมกระดาษสีแบบนี้จะค่อนข้างเห็นภาพชัดกระดาษสีถามว่าทำไมจะต้องแยกนะครับผมจากกระดาษขาวดำนะครับคำตอบก็คือกระดาษสีกับกระดาษขาวดำเนี่ยมันมีส่วนต่างราคาเนี่ยค่อนข้างต่างกันเยอะมากๆเลยกระดาษขาวดำโดยปกติแล้วเนี่ยจะมีมูลค่าที่สูงกว่าพวกกระดาษสีเนี่ยประมาณ3เท่าโดยประมาณนะโดยประมาณ3เท่าเลยเพราะว่าราคาจากโรงงานก็ต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะแนะนำลูกค้านะครับให้ทำการแยกพวกกระดาษสีกับกระดาษขาวดำออกจากกันดีกว่านะครับแต่ทีนี้พอเรามาคุยกันในเรื่องของกระดาษขาวดำปั๊บเนี่ยกระดาษขาวดำเนี่ยมันก็จะมีสเปคของมันด้วยนะครับว่ากระดาษขาวดำเนี่ยมันคืออะไรแล้วสเปคของมันจะต้องเป็นแบบไหนนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปดูนะครับเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของกระดาษขาวดำกองใหญ่กันครับสำหรับอย่างแรกที่อยากพามาดูอันนี้จะเป็นของลักษณะกระดาษกองใหญ่ที่ยังไม่ได้ทำการคัดแยกมานะครับผมซึ่งตามกระบวนการแล้วเนี่ยเราก็จะมีการแนะนำลูกค้านะว่าลูกค้าควรจะต้องแยกยังไงทำยังไงนะที่จะทำให้คุณขายได้ราคาที่สูงที่สุดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของความสะดวกของลูกค้าในแต่ละหน่วยงานด้วยเนาะเพราะว่าบางครั้งบางหน่วยงานเนี่ยเขาอาจจะไม่มีเวลาในเรื่องของการแยกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างดีที่สุดเลยก็คือเราก็จะทำการคัดในส่วนของบางส่วนให้กับลูกค้านะครับเพื่อทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถขายของเก่าได้ในราคาที่มันดีที่สุดอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นกระดาษขาวๆแบบนี้ผมก็ตีเป็นกระดาษขาวดำไปให้ได้เลยนะฮะอย่างที่คุณเห็นอยู่ในกองตอนนี้อันนี้จะเป็นกระดาษที่มีปริมาณมากนิดนึงเนาะตัวนี้เนี่ยเท่าที่ซื้อมานะครับทั้งหมดทั้งสองฝั่ง3ฝั่งนะก็จะมีปริมาตรรวมเนี่ยหลายเหมือนกันประมาณเกือบ7-8 ตันเหมือนกันและอันนี้เป็นล็อตใหม่นะครับที่เพิ่งจะเข้ามาเนาะหลังจากที่เราได้กระดาษแบบนี้มานะครับกระบวนการแรกที่บริษัทเราจะต้องทำเป็นในส่วนของการคัดแยกแล้วว่าจะต้องแยกสีกับแยกขาวดำถามว่าทำไมเราซื้อมาแล้วต้องมาแยกต่อนะครับคำตอบก็คือ กำไรของธุรกิจรีไซเคิลนะครับหรือการทำธุรกิจรีไซเคิลเนี่ยกำไรของเขาเนี่ยในทุกหมวดหมู่สินค้าเลยนะจะมาจากการคัดแยกผมจะขีดเส้นใต้ที่คำว่าคัดแยกเลยนะเพราะการคัดแยกเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือจะเป็นร้านของเก่าเองเนี่ยขายตัววัตถุดิบขยะรีไซเคิลเนี่ยให้กับโรงงานปลายทางได้ในราคาที่มันสูงมากขึ้นดังนั้นเนี่ยยิ่งคัดแยกได้ละเอียดเท่าไหร่ยิ่งคัดแยกได้ตรงตามสเปคของโรงงานเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำให้เรานะครับสามารถขายได้แพงขึ้นเท่านั้นเนาะอย่างในกระบวนการนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการแยกนะถ้าเราสังเกตจากที่ช่างแบ็คกำลังทำอยู่นะครับจะสังเกตได้ว่ามันจะมีกระดาษขาวดำกับกระดาษสีเนี่ยซ้อนกันมาแบบแผ่นเว้นแผ่นเล็กๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งตามสเปคโรงงานที่เราส่งขายไปกับโรงอัดกระดาษเนี่ยในเขตปริมณฑลเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องมีการคัดแยกโดยละเอียดนะครับห้ามมีสีปลอมปนเด็ดขาดเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของกระดาษขาวดำที่กำลังแยกกันอยู่เนาะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของกระดาษสีที่กำลังทำการแยกอยู่นะครับชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรเนี่ยก็ต้องทำการแยกหมดเลยเนาะกระดาษเนี่ยเวลาที่จะขายนะครับอย่างแรกเลยนะที่เป็นเอาที่มันขายไม่ได้ก่อนนะที่เป็นขยะเนาะก็จะได้แก่อย่างแรกเลยรูปถ่ายนะครับบางครั้งบางเอกสารเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของรูปถ่ายใบเล็กๆขนาด1นิ้วอะไรเงี้ยที่อาจจะมีติดมาบ้างนะครับตัวรูปถ่ายตัวนั้นเราต้องทำการคัดแยกทิ้งเนื่องจากว่าไม่สามารถไปที่โรงงานได้เนื่องจากไม่ใช่เนื้อกระดาษแล้วมันจะเป็นส่วนผสมของพลาสติกเข้าไปด้วยนี่ก็จะเป็นการแยกในกระบวนการต่างๆแล้วนะฮะทีนี้ที่อยากพามาดูต่อนะครับก็จะเป็นในส่วนของสเปคที่ละเอียดมากขึ้นของตัวกระดาษขาวดำนะถามว่ากระดาษขาวดำคืออะไรนะครับน้ำฝนพี่ขอสักชิ้นหนึ่งกระดาษขาวดำเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยก็คือจะเป็นกระดาษเนื้อสีขาวนะฮะจะเป็นกระดาษเนื้อสีขาวแบบนี้แล้วก็อาจจะพิมพ์ด้วยหมึกดำแบบนี้นะครับหรือบางครั้งเนี่ยก็จะมีในส่วนของสมุดนักเรียนนะครับผมตัวนั้นก็เป็นกระดาษขาวดำได้เช่นกันแต่มันจะมีสเปคแบบนี้นิดนึงนะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นกระดาษขาวดำนะครับแต่มีพวกปริ้นสีปริ้นรูปออกมาอะไรประมาณนี้นี่นะอันนี้อย่างที่คุณเห็นอยู่ด้านหลังนี่เป็นกระดาษขาวนะครับผมนะแต่ตัวด้านหน้าเนี่ยอันนี้มันเป็นกระดาษสีและเป็นการปริ้นสีออกมานะครับถ้าเป็นกระดาษแบบนี้โดยปกติแล้วถามว่ายังขายได้ไหมก็ยังสามารถที่จะขายได้ตามปกติเลยนะครับสำหรับกระดาษแบบนี้นะฮะสำหรับในเงื่อนไขของการคัดแยกเนี่ยถ้าเป็นกระดาษที่เป็นปริ้นรูปมาแบบนี้นะหรืออาจจะเป็นการระบายสีเข้าไปนะครับระบายสีเข้าไปเนี่ยตัวนี้เวลาขายเนี่ยก็ขายได้อยู่เพียงแต่ว่าเวลาขายต้องไปขายรวมกับพวกตระกูลกระดาษสีนะฮะกระดาษสีก็จะเป็นแบบนี้นี่ นะก็ต้องทำการขายรวมกับกระดาษสีไปเนื่องจากว่าเวลาที่โรงงานเขาตีประเมินเนี่ยกระดาษขาวเนี่ยมันสามารถที่จะนำไปแปรรูปเป็นวัตถุดิบเนี่ยได้ในหลากหลายประเภทนะครับผมแล้วก็จะได้เนื้อของกระดาษที่มีความขาวมากด้วยนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นพวกกระดาษขาวดำที่มันปริ้นสีมาแล้วเนี่ยเวลาเอาไปตีเยื่อเนี่ยแน่นอนว่ามันจะไม่เป็นกระดาษขาวมันก็จะมีสีออกมาค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นในเรื่องของคุณสมบัติเนาะที่เกี่ยวกับในเรื่องของที่โรงงานเขาแจ้งมานะฮะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตระกูลกระดาษขาวดำต่างๆก็จะมีที่ลูกค้าถามเข้ามาเพิ่มเติมอีกนะครับว่าแล้วถ้าเกิดเป็นปริ้นสีแบบนิดๆหน่อยๆล่ะเช่นอย่างนี้อันนี้ก็จะมีการปริ้นสีเข้ามานะครับนิดนึงนะครับผมว่าถามว่าแบบนี้เป็นขาวดำไหมตัวนี้เวลาขายนะครับก็คือจะขายเป็นกระดาษสีไปนะครับเพราะว่ามีการปริ้นสีลงไปเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยย้ำอีกทีนะกระดาษเนี่ยเช่นกระดาษพิมพ์แบบนี้หรือจะเป็นพวกสมุดนักเรียนที่มีการปริ้นสีลงไปทำรายงานหรือจะเป็นการระบายสีลงไปในกระดาษนะครับตัวนั้นนะก็ต้องแยกออกไปนะครับเป็นพวกกระดาษสีเนาะอันนี้จะเป็นสากลเนาะไม่ได้ใช้คำว่ามาตรฐานนะเนื่องจากว่าต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า ในธุรกิจขยะรีไซเคิลเนี่ยมันไม่มีราคากลางนะครับทุกอย่างเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติที่ถูกกำหนดขึ้นจากโรงงานปลายทางนะครับซึ่งโรงงานปลายทางแต่ละแห่งหรือโรงอัดกระดาษแต่ละแห่งเนี่ยในเรื่องของสเปคการแยกต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ได้เหมือนกันแท้เลย 100% มันจะมีการ overlap กันนิดๆหน่อยๆนะบางทีบางโรงงานอาจจะมีการยืดหยุ่นอารมณ์อร่วยให้อันนั้นก็แล้วแต่โรงงานที่ร้านของเก่าแต่ละร้านทำการส่งไปแต่ไอ้เทคนิคการคัดแยกแบบนี้ตัวนี้จะเป็นพื้นฐานที่ร้านของเก่าที่เป็นร้านไซส์กลางไซส์เล็กแบบผมเนี่ยจะซื้อในลักษณะที่มีความคล้ายคลึงกันอย่างเช่นต่อมาอันนี้เป็นอะไรบ้างอันนี้มันเป็นขาวดำที่เป็นแผ่นๆอันนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งนะที่ลูกค้าถามเข้ามา กระดาษแบบนี้นะเป็นกระดาษขาวดำถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นกระดาษสำคัญแล้วบังเอิญว่าทางลูกค้านะครับผมมีความจำเป็นเนาะจะต้องทำการฝอยมันนี่สมมุติว่านี่คือการฝอยนะปกติมันจะมีเครื่องนะครับผมเป็นเครื่องที่เอากระดาษใส่เข้าไปแล้วก็ทำลายออกมาตัวนั้นถามว่าเวลาขายเนี่ยกระดาษขาวดำยังขายเป็นขาวดำได้ไหมคำตอบก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นฝอยๆนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามฉีกให้ได้ฝอยที่สุดเนาะสมมุติเราอันนี้คือฝอยของเขาละอ่ะเป็นฝอยแบบนี้จะยังเป็นขาวดำอยู่หรือไม่นะครับคำตอบก็คือโดยปกติแล้วนะครับถ้าไม่มีสีปลอมปนยังคงเป็นกระดาษขาวดำอยู่แต่นะโรงงานปลายทางเองเนี่ยเขาเนี่ยก็จะมีความตั้งราคาที่มีความแตกต่างกันนิดนึงเนาะถ้ากระดาษเนี่ยถ้ามันมาเป็นแผ่นอย่างเงี้ยจะได้ราคาที่ดีกว่ากระดาษที่ได้มาเป็นฝอยๆแบบนี้นะครับผมเนื่องจากกระดาษฝอยๆเนี่ยมันมีความเสี่ยงในเรื่องของการปลอมปนที่ค่อนข้างสูงแล้วมันก็ทำการคัดแยกค่อนข้างยากมากนะฮะดังนั้นเนี่ยเวลาที่ลูกค้าขายนะครับผมเดี๋ยวนี้กระบวนการการทำลายเอกสารเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยส่วนที่สำคัญที่สุดของการทำลายเอกสารก็คือการที่รับซื้อกระดาษของคุณลูกค้ามาแล้วทำยังไงก็ได้ที่ไม่ให้เอกสารนั้นนะครับหลุดลอดนะครับผมไปสู่บุคคลภายนอกนะครับเพราะส่วนใหญ่เป็นเอกสารสำคัญนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยกระบวนการการดำเนินการของเรานะครับผมก็คือหลังจากที่รับซื้อกระดาษจากลูกค้ามาเนี่ยเราก็จะทำการนะครับผมคัดแยกแล้วก็แพ็คลงโบแบบนี้เลยพอลงใส่ถุงโบ big bag ปุ๊บเราก็จะทำการห่อให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ขึ้น loading ไปบนรถ10ล้อแบบโน้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าในกระบวนการการดูแลเอกสารสำคัญเนี่ยไม่มีหลุดรอดแน่นอนเพราะหลังจากที่ขึ้น10ล้อไปแล้วเนี่ยบน10ล้อเนี่ยก็จะมีการห่อมีการแพ็คด้วยถุง big bag อีกทีหนึ่งแล้วพอไปถึงที่โรงงานแล้วเนี่ยโรงงานเขาก็จะทำการเอาลงบ่ออีกทีหนึ่งบ่อกระดาษนะครับผมหรืออาจจะไปเข้าในส่วนของรวมลูกอัดใหญ่นะครับซึ่งในกระบวนการของโรงงานใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะมี ISO อยู่แล้วนะครับผมก็จะไม่มีการหลุดรอดของพวกเอกสารทำลายสำคัญแบบนี้ต่างๆเลยนะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งความเข้าใจผิดนะครับผมของกระบวนการการทำลายเอกสารนะครับว่าจะต้องเป็นฝอยเท่านั้นนะครับเดี๋ยวนี้ณปัจจุบันนะอาจจะไม่ได้จำเป็นมากนะครับเนื่องจากว่ามันมีกระบวนการการทำลายด้วยรูปแบบอื่นๆอีกมากมายที่ไม่ให้เอกสารสำคัญหลุดรอดไปได้อันนี้ก็เป็นคลิปที่อยากจะมาเล่าแบ่งปันให้ฟังนะครับเวลาที่ลูกค้าเนี่ยมีการเอากระดาษเนี่ยไปฝอยใช่ไหมแล้วอาจจะแบบสงสัยว่าเฮ้ยทำไมผมไม่ได้เป็นราคากระดาษขาวดำที่เป็นแผ่นนะครับอันนี้มันเป็นความจริงครับคือโรงงานปลายทางเนี่ยเขาจะกำหนดตั้งค่าราคามาแล้วว่าถ้าเป็นแผ่นเนี่ยจะได้คุณสมบัติมูลค่านะครับผมที่สูงกว่าพวกกระดาษที่เป็นฝอยนะครับเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมย้ำอีกทีนะร้านของเก่านะครับมันจะไม่มีราคากลางเนาะแล้วก็วิธีการคัดแยกประเภทต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นค่ามาตรฐาน ทั่วเป็นทั่วโลกทั่วประเทศอะไรอย่างนี้เนาะมันขึ้นอยู่กับว่าปลายทางโรงงานแต่ละแห่งเนี่ยมีการกำหนดคุณสมบัติของสินค้ารับเข้าอย่างไรบ้างนะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยจะไม่หนีกันมากยกเว้นแต่มีแค่บางรายการจริงๆที่ร้านของเก่าอาจจะได้คุณสมบัติเป็นคำสั่งพิเศษมานะครับผมเพื่อจะทำให้เขาเนี่ยขายได้แพงขึ้นเนาะก็เหมือนเป็นการแยกพัฒนาในเรื่องของคุณสมบัติวัตถุดิบนั่นแหละนะฮะร้านของเก่าเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยเราเป็นร้านไซส์กลางไซส์เล็กเนาะเรามีหน้าที่ที่จะทำการนะครับผมรับซื้อพวกวัตถุดิบต่างๆจากตามบ้านเนาะอย่างอันนี้ก็จะเข้ามาอีกคันหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็ไปรับซื้อจากตามบ้านมาเนาะอันนี้ไปขนมาให้นะครับนะก็ไปขนมาหลังจากที่ขนมาเสร็จแล้วเราก็จะทำการคัดแยกคุณสมบัติให้เป็นไปตามเงื่อนไขของโรงงานเนาะเช่นถ้าเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ต้องเอาออกเนาะถุงขยะต้องเอาออกแล้วก็ต้องทำการแยกสิ่งปลอมปนออกให้เหลือแต่แค่กระดาษลังล้วนๆจากนั้นเนี่ยเราถึงจะมาทำการแพ็คก้อนนะครับและเมื่อแพ็คก้อนเสร็จแล้วเนี่ยจึงจะทำการส่งขายไปยังโรงงานปลายทางได้เนาะเนื่องจากเป็นคุณสมบัติที่เขาตั้งค่ากำหนดการรับเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เรียนไปว่าราคาเนี่ยมันจะเทียบกันไม่ได้เลยสมมติว่าเอาราคาของผมพิษณุโลกไปเทียบกับของชัยนาทเทียบกับของที่กรุงเทพเทียบของที่ชลบุรีผมยอมรับผมสู้ไม่ได้ยังไงผมก็สู้ไม่ได้เพราะผมเนี่ยก็ต้องไปซื้อมาแล้วก็ทำการคัดแยกประเภทต่างๆแล้วก็ส่งไปให้โรงงานปลายทางที่อยู่ในเขตปริมณฑลหรืออยู่ในเขตภาคตะวันออกอยู่ดีนะครับเป็นเรื่องของการบริหารจัดการต้นทุนนะครับผมยิ่งร้านของเก่าร้านไหนนะที่อยู่ใกล้ๆกับโรงงานใหญ่ๆนะเช่นอยู่ในปริมณฑลอยู่ในภาคตะวันออกหรือถ้าเป็นกระดาษเนี่ยแล้วอยู่ในฝั่งของใกล้ๆกาญจนบุรีอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ราคาสูงมากหรือถ้าอยู่ภาคใต้นะเช่นอยู่ที่ประจวบอยู่ที่ชุมพรนะพวกนี้มีการส่งออกทางพม่าเองนะครับผมเพราะฉะนั้นน่ะโรงงานที่อยู่ใกล้โรงงานใหญ่ๆแถวนู้นนะก็จะขายได้ราคาที่มันสูงด้วยนะครับอย่างเช่นทราบมาเนี่ยจังหวัดภูเก็ตเนี่ยราคาสูงมากภูเก็ตชุมพรราคาสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เรียนไปว่าราคาเนี่ยมันไม่ได้มีใครถูกกว่าแพงกว่าหรอกทุกอย่างมันเป็นการบริหารต้นทุนแล้วก็ราคาที่แข่งขันกันในตลาดนะครับเพราะว่าถ้าเราซื้อถูกกว่าในตลาดในพิโลกเนี่ยแน่นอนว่าไม่มีลูกค้ามาขายเราอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งค่าราคาซื้อที่สามารถเทียบได้ในจังหวัดพิษณุโลกของเราสำหรับสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันก็ขอฝากนะครับว่าฝากติดตามนะครับในทุกธุรกิจของบริษัทด้วยนะครับเริ่มกันที่ธุรกิจรีไซเคิลก่อนเลยนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันในทุกแพลตฟอร์มพิมพ์เข้าไปได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับก็จะมีคลิปเนื้อหาความรู้ต่างๆที่อยากจะมาเล่าแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆฟังนะครับจะได้
อีกคันไปยัง
รู้เกี่ยวกับในเรื่องของขยะรีไซเคิลวิธีการคัดแยกและจะทำให้คุณขายได้ราคาที่มันสูงมากขึ้นด้วยนะฮะ
ยัง ไปโดนพระ
นอกจากนี้เองนะครับบริษัทเราเนี่ยก็ยังมีธุรกิจนะครับผมในส่วนของสุขภาพด้วย
มีรถอีกคันไหม จะให้ปิด
ก็จะมีในส่วนของธุรกิจ CW คลินิกกายภาพบำบัดอันนี้จะตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับตั้งอยู่ที่อ่างศิลาตรงข้ามกับศาลเทพเจ้านาจาแล้วก็จะมีสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดนะครับผมที่เป็นคลินิกกายภาพบำบัดที่อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการกันได้นะฮะนอกจากนี้เองเนี่ยเราก็ยังมีบริษัท CW Media ด้วยนะครับผมที่เป็นบริษัทที่รับผลิตในเรื่องของสื่อวิดีโอ production ต่างๆที่ใช้ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์องค์กรนะครับก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้เนาะเพราะในส่วนของ media เองเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปทำงานได้ทั่วประเทศไทยนะครับเผื่อได้ลองคุยกันก่อนแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยสำหรับการติดตามและเดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณครับ